อี พี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามสามสามทับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม พนักงานอัยการ จังหวัดหนองบัวลำพู โจทก์ บริษัททอทหารโจทก์ร่วม นางบัวใบไม้ จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา แปดสิบสาม เก้าสิบเอ็ด สองร้อยหกสิบสี่ สองร้อยหกสิบห้า สองร้อยหกสิบแปด สามร้อยสี่สิบเอ็ด กับให้จำเลยชดใช้เงิน หกล้าน แปดแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบสี่ บาท เก้าสิบแปด สตางค์แก่ผู้เสียหาย ระหว่างพิจารณา บริษัท ไทยพาณิชย์ประกันภัยจำกัดมหาชนผู้เสียหาย ยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ ศาลชั้นต้นอนุญาตให้เข้าร่วมเป็นโจทก์เฉพาะข้อหา ร่วมกัน ใช้เอกสารราชการปลอมและ ข้อหา ร่วมกันฉ้อโกง ส่วนข้อหาร่วมกันปลอมเอกสารราชการ โจทก์ร่วมไม่เป็นผู้เสียหาย จึงไม่อนุญาต ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้อง โจทก์อุทธรณ์ โดยอธิบดีอัยการ สำนักงานคดีศาลสูงภาคสี่ ซึ่งอัยการสูงสุดได้มอบหมายรับรอง ให้อุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริง ในความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกง โจทก์ร่วมอุทธรณ์ โดย ผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาและลงชื่อ ในคำพิพากษาศาลชั้นต้น อนุญาตให้อุทธรณ์ ในปัญหาข้อเท็จจริง ศาลอุทธรณ์ภาคสี่ พิพากษากลับว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สองร้อยหกสิบห้า วงเล็บเดิม มาตรา สองร้อยหกสิบแปด วรรคแรก ประกอบมาตรา สองร้อยหกสิบห้า วงเล็บเดิม และมาตรา สามร้อยสี่สิบเอ็ด วงเล็บเดิม ประกอบมาตรา แปดสิบสาม ฐานร่วมกันปลอมเอกสารราชการ และฐานร่วมกัน ใช้เอกสารราชการปลอม เมื่อจำเลยกับพวกเป็น ผู้ร่วมกันปลอม และร่วมกัน ใช้เอกสารราชการปลอม จึงลงโทษฐาน ร่วมกันใช้เอกสารราชการปลอมตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยหกสิบแปด วรรคแรก ประกอบมาตรา สองร้อยหกสิบห้า วงเล็บเดิม และมาตรา แปดสิบสาม ตามมาตรา สองร้อยหกสิบแปด วรรคสอง แต่กระทงเดียว ความผิดฐานร่วมกันใช้เอกสารราชการปลอมกับฐานร่วมกันฉ้อโกงเป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบท ให้ลงโทษฐานร่วมกัน ใช้เอกสารราชการปลอมตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยหกสิบแปด วรรคแรก ประกอบมาตรา สองร้อยหกสิบห้า วงเล็บเดิม และมาตรา แปดสิบสาม ซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบ จำคุก สี่ ปี ให้จำเลยคืน หรือชดใช้เงิน หกล้านแปดแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบสี่ บาท เก้าสิบแปด สตางค์แก่โจทก์ร่วม จำเลยฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงที่คู่ความ ไม่ได้โต้แย้งกันในชั้นฎีการรับฟังเป็นยุติว่า ขณะเกิดเหตุคดีนี้นาย เพชรรัตน์ ทำสัญญาประกันชีวิตกับโจทก์ร่วม จำนวน สามกรมธรรม์ ฉบับแรกเป็นการคุ้มครองสินเชื่อ การกู้ยืมเงิน มีผู้รับ ประโยชน์ คือธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ซึ่งต่อมาโอนสิทธิเรียกร้อง ให้แก่บริษัท บริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน กับจำเลยและนายธรรมศาสตร์ กรมธรรม์ฉบับที่สองคุ้มครองสินเชื่อประเภท กู้เบิกเงินเกินบัญชี มีผู้รับประโยชน์ เช่นเดียวกับ กรมธรรม์ฉบับแรก และ กรมธรรม์ฉบับที่สาม โจทก์ร่วมยกเลิกไป ภายหลังเกิดเหตุคดีนี้ จำเลยเป็นมารดาของนายเพชรรัตน์ ซึ่ง พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องว่า ร่วมกับจำเลย กระทำความผิดฐานปลอมเอกสารราชการ ใช้เอกสารราชการปลอมและฉ้อโกง นายเพชรรัตน์ ให้การรับสารภาพ ศาลมีคำพิพากษาแล้ว ตามสำเนา คำพิพากษาคดีอาญาหมายเลขแดงที่ หนึ่งศูนย์สี่สี่ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ของศาลชั้นต้น ตาม วันเวลาและสถานที่เกิดเหตุตามฟ้อง มีคนร้ายร่วมกับนายเพชรรัตน์ปลอม ใบบรณบัตรของสำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลตำบล โนนสัง รายงานประจำวันเกี่ยวกับคดีและรายงานการชันสูตรพลิกศพของพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธร โนนสัง อันเป็น เอกสารราชการขึ้นทั้งฉบับ แล้วร่วมกันนำเอกสารดังกล่าวไปยื่นประกอบ คำแถลง ของผู้อ้างสิทธิ์สินไหม มรณกรรม เพื่อแสดงตนต่อโจทก์ร่วม ขอรับเงินค่าสินไหมมรณกรรมของ กรมธรรม์ประกันชีวิตของนายเพชรรัตน์ โจทก์ร่วมหลงเชื่อว่าเป็นเอกสารที่แท้จริง และนายเพชรรัตน์ถึงแก่ความตายจริง จึงจ่ายสินเชื่อ สินไหมทดแทน กรมธรรม์ประกันชีวิตของนายเพชรรัตน์ให้แก่บริษัทบริหารสินทรัพย์ กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน นายธรรมศาสตร์และจำเลยเป็นเงินรวมทั้งสิ้น หกล้านแปดแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบสี่บาทเก้าสิบแปดสตางค์ คำสั่ง ศาลชั้นต้นที่ตั้งจำเลยเป็นผู้จัดการมรดกของนายเพชรรัตน์เป็น เอกสารราชการปลอม มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยว่า จำเลย กระทำความผิดร่วมกับนายเพชรรัตน์ ตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคสี่หรือไม่เห็นว่า โจทก์และโจทก์ร่วมมีแต่พยาน ที่ยืนยันว่าจำเลย นำเอกสารที่นายเพชรรัตน์ปลอมมายื่นประกอบคำแถลง ขอรับค่าสินไหมทดแทน และไถ่ถอนจำนองที่ดิน แต่ไม่มีพยานโจทก์คนใดรู้เห็นว่าจำเลย ร่วมปลอมเอกสารดังกล่าวกับนายเพชรรัตน์ ข้อที่จริงรับฟังไม่ได้ว่าจำเลยกระทำความผิดฐานร่วมกันปลอมเอกสารราชการตามฟ้อง ส่วนความผิดฐานร่วมกันใช้เอกสารราชการปลอม และ ร่วมกันฉ้อโกงนั้นเห็นว่า แม้นนายคม จะเป็นพนักงานของโจทก์ร่วมแต่ก็ ไม่มีสาเหตุใด ที่ต้องใส่ร้ายจำเลย อีกทั้งเบิกความถึงขั้นตอนการตรวจรับเอกสารเบื้องต้น โดยไม่มีข้อพิรุธสงสัยว่า นำความเท็จมาปรักปรำจำเลยเชื่อได้ว่า เบิกความตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รับฟังได้ว่า จำเลยไปยื่นคำแถลง ขอ อ้างสิทธิ์ สินไหมทดแทนมรณกรรมต่อนายคมพยานโจทก์ และโจทก์ร่วมทั้งสองต่างเบิกความว่า สำเนาเอกสารทั้งหมดที่จำเลยนำมายื่นมีการลงลายมือชื่อรับรองสำเนาถูกต้องไว้แล้ว จำเลยเพียงแต่ลงชื่อ ในคำแถลงขอรับสินไหมทดแทน บันทึกกรณีลูกหนี้ ไถ่ถอนจำนองและสมุดทะเบียน รับเอกสารสิทธิ์เท่านั้นซึ่งจำเลยนำสืบว่า ไม่ทราบว่าเอกสารที่นายเพชรรัตน์ ให้นำไปยื่นเป็นเอกสารปลอม และไปติดต่อตามที่นายเพชรรัตน์แจ้งว่าเป็นการขอรับเงินกู้ ที่เคยทำสัญญาไว้แล้ว เมื่อพิจารณาจากพฤติการที่นายเพชรรัตน์ทำสัญญากู้ยืมเงินกับสถาบันการเงิน และทำสัญญาประกันชีวิตไว้ ต่อมาวางแผนฉ้อโกงโจทก์ร่วมว่าถึงแก่ความตายเพราะต้องการ ได้เงินค่าสินไหมทดแทน การที่ให้จำเลยนำเอกสารราชการที่นายเพชรรัตน์ทำปลอมขึ้น ไปติดต่อนายคม และนางสาวนันทวัน ก็เป็นส่วนหนึ่งของขั้นตอนที่นายเพชรรัตน์วางแผนฉ้อโกงโจทก์ร่วมไว้ เพียงแต่ นายเพชรรัตน์ปรากฏตัวลงมือก็ทำเองไม่ได้ ประกอบกับจำเลยเป็น ผู้รับประโยชน์ตามสัญญา นายเพชรรัตน์จึงจำเป็นต้องให้จำเลยนำเอกสารราชการปลอมทั้งหมดไปแสดงตนว่าเป็น ผู้รับประโยชน์เพื่อดำเนินการตามขั้นตอน ที่โจทก์ร่วม กับบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพ พาณิชย์จำกัดมหาชนกำหนดเป็นเงื่อนไข ในการขอรับ สินไหมทดแทน และไถ่ถอนจำนองที่ดิน ขณะเกิดเหตุจำเลยอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี อ่านหนังสือไม่ออก เขียนได้แต่ชื่อตนเอง จึงน่าเชื่อว่า จำเลยไม่ทราบว่าเอกสารที่จำเลย นำไปติดต่อขอรับค่าสินไหมทดแทนกรณีมรณกรรม และไถ่ถอนจำนองที่ดินเป็นเอกสารปลอมตามที่จำเลยนำสืบ ทั้งพยานหลักฐานที่โจทก์และโจทก์ร่วมนำสืบ ก็มีเพียงว่า จำเลยนำเอกสารดังกล่าวมายื่นเท่านั้นจึง ไม่มีน้ำหนักให้รับฟังได้ว่า จำเลยมีความผิดฐานร่วมกับ นายเพชรรัตน์ใช้เอกสารปลอมตามฟ้องและเห็นว่า ลักษณะ การกระทำความผิดของนายเพชรรัตน์มีการวางแผนอย่างซับซ้อน จึงไม่น่าเชื่อว่านายเพชรรัตน์ จะให้จำเลยทราบถึงแผนการ และให้จำเลยมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย การที่จำเลย นำเอกสารราชการปลอมไปยื่นต่อนายคม และนางสาวนันทวันก็อาจเป็นเพราะ ทำตามที่นายเพชรรัตน์แจ้งขั้นตอน และวิธีการให้ทำในลักษณะถูกใช้เป็นเครื่องมือ การทำของจำเลย จึงยัง ไม่เพียงพอให้รับฟังได้ว่า จำเลยร่วมกับนายเพชรรัตน์ฉ้อโกงโจทก์ร่วม ที่ศาลอุทธรณ์ภาคสี่พิพากษามานั้นศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วย ฎีกาของจำเลยฟังขึ้น พิพากษากลับ ให้ยกฟ้อง กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสาม ในกรณีความผิดใดเกิดขึ้นโดยการกระทำของบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป ผู้ที่ได้ร่วมกระทำความผิด ด้วยกันนั้นเป็นตัวการ ต้องระวังโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้ สำหรับความผิดนั้น